คุณผู้ชมคะ หอยเป๋าฮื้อตัวโตๆ เสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งลูกเต๋า ข้าวโพด โรยหน้าด้วยชีส จากนั้นนำไปอบ หอยเป๋าฮื้ออบชีสสีเหลืองทองอร่าม แค่เห็นภาพก็ทำให้คนน้ำลายสอ เส้นบะหมี่สุกกำลังดี ราดด้วยขาหมูตุ๋นเน้นๆ ปรุงซอสและผักชี บะหมี่อายุยืนอร่อยครบทั้งสีสันกลิ่นและรสชาติ บนโต๊ะจีนมีอาหารวางเรียงรายอย่างอลังการ ทั้งอาหารเรียกน้ำย่อย บะหมี่อายุยืน ปลาเก๋าเสือมังกร หอยเป๋าฮื้อ ข้าวนึ่งหน้าปลาไหลโรยกุ้งซากุระ ก๋วยเตี๋ยวกุ้งแม่น้ำ และซุปเพื่อสุขภาพ ราคาเพียงโต๊ะละ หกพัน เหรียญไต้หวัน ประชาชนให้สัมภาษณ์ว่า อร่อยมาก โต๊ะละแค่ หกพัน เหรียญไต้หวันเท่านั้น ถูกและคุ้ม แถมยังมีความเป็นสิริมงคล ทำให้ชีวิตราบรื่น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สมาคมเครือญาติของศาลเจ้าลู่เอ๋อเหมินที่นครไถหนาน จัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนจำนวน สองร้อยหกสิบ โต๊ะ ผู้เข้าร่วมงานต่างกล่าวชมว่า งานนี้คุ้มค่าเกินราคา ทุกคนรับประทานอย่างอิ่มหนำสำราญ คุณชายช่วยหลงเชฟผู้จัดงานกล่าวว่าจุดเด่นของงานเลี้ยงโต๊ะจีน คือบะหมี่อายุยืน ซึ่งเป็นเมนูที่ใช้ในงานฉลองวันเกิดของเทพเจ้า ในงานเลี้ยงโต๊ะจีนต้องออกแบบเมนูแต่ละจานให้เข้ากัน เพื่อให้แต่ละเมนูโดดเด่น และมีรสชาติแตกต่าง ตั้งแต่วัตถุดิบซีฟู้ดระดับพรีเมียม ไปจนถึงบะหมี่อายุยืนแบบดั้งเดิม งานเลี้ยงโต๊ะจีนไม่ใช่แค่อาหารเลิศรสบนโต๊ะ แต่ยังเต็มไปด้วยความปรารถนาดี และความเป็นสิริมงคล ช่วยเพิ่มบรรยากาศความสนุกสนานและความอบอุ่นของงานโต๊ะจีนได้เป็นอย่างยิ่ง เจนรีตันตาราทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน